สวัสดีค่ะ ครูชื่อจารุพักษ์พลจลัดหรือคุณครูตุ๊กตานะคะ สอนวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น วันนี้ครูตุ๊กตาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้ทัศนธาตุในการสร้างงานทัศนศิลป์ จะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรนั้น ติดตามกันได้เลยค่ะ ในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นงานจิตรกรรม งานประติมากรรม และงานสถาปัตยกรรม ต่างก็มีการนำเอาทัศนธาตุและหลักการออกแบบมาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน ดังนั้นเราจำเป็นต้องมีความรู้ ทำความเข้าใจเพื่อนำไปปรับใช้ในการออกแบบ หรือมุ่งเน้นสื่อความหมายตามแนวคิดของผู้สร้างสรรค์ได้นั่นเองค่ะ ทัศนธาตุหรือ Visual Elements คือส่วนประกอบของศิลปะที่มองเห็นได้ ประกอบด้วย จุด เส้น รูปร่าง รูปทรง ขนาด สัดส่วน แสงเงา สี ที่ว่างและพื้นผิว วันนี้ครูตุ๊กตาก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ศึกษากันนะคะ เกี่ยวกับวิธีการใช้ทัศนธาตุในการสร้างงานทัศนศิลป์ วิธีในการใช้ทัศนธาตุในการสร้างงานทัศนศิลป์นะคะ เรื่องแรกก็คือในเรื่องของจุด จุดจะหมายถึงพื้นผิวที่เกิดจากการแต้ม จิ้ม มีลักษณะกลมๆ ด้วยวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เช่น ดินสอ ปากกา พู่กัน การนำจุดมาสร้างงานทัศนศิลป์นะคะ จะทำให้เกิดเส้น รูปร่าง รูปทรง แสงเงา พื้นผิว ดังตัวอย่างภาพต่อไปนี้ค่ะ จากภาพคือการนำจุดในทัศนธาตุมาสร้างงานทัศนศิลป์ในรูปแบบเหมือนจริง ด้วยเทคนิคการจุด โดยการใช้ปากกาในการไล่น้ำหนักแสงเงา ทำให้ภาพนั้นดูมีมิติเหมือนจริงยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ครูตุ๊กตาก็มีตัวอย่างภาพทิวทัศน์เกี่ยวกับทัศนธาตุ โดยการใช้จุดและสีต่างๆ มาจัดองค์ประกอบภาพ ทำให้เกิดเส้น รูปร่างรูปทรง น้ำหนักแสงเงาและพื้นผิว ที่ปรากฏในงานจิตรกรรม หรือภาพวาดภาพเขียนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คือเรื่องของการนำเอาเส้นมาใช้ในงานทัศนศิลป์ เส้นถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของศิลปะทุกแขนง เพราะเส้นใช้ในการออกแบบร่างภาพ ถ่ายทอดสิ่งที่เห็น และจินตนาการให้ปรากฏเป็นรูปภาพ นอกจากนี้แล้ว เส้นยังสามารถใช้แสดงอารมณ์ และความรู้สึกต่างๆได้ดีอีกด้วย ไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ จากตัวอย่างจะเห็นได้ว่าภาพนี้มีความเกี่ยวข้องกับทัศนธาตุที่ใช้เรื่องของเส้นและสีมาจัดองค์ประกอบภาพ ทำให้เกิดรูปร่างรูปทรง และอารมณ์ความรู้สึกด้านต่างๆในรูปแบบของงานทัศนศิลป์ เรามาดูตัวอย่างอีกหนึ่งภาพกันนะคะ ภาพนี้มีชื่อว่าอาหารมื้อสุดท้าย หรือ The Last Supper ผลงานของลีโอนาร์โด ดาวินชี เป็นการนำเอาเส้นมาถ่ายทอดให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกในด้านมิติในงานจิตรกรรม เพื่อลวงตาและให้ความรู้สึกว่ามีมิติ ภาพนี้ก็จะมีระยะ ตื้น ลึก ใกล้ ไกล หรือเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของรูปร่างและรูปทรงในการนำมาใช้ในงานทัศนศิลป์กันนะคะ รูปร่างหมายถึงเส้นรอบนอกของสิ่งต่างๆ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ ที่มีลักษณะเป็นสองมิติ หรือมีแค่ความกว้างและความยาวค่ะ ส่วนรูปทรงนั้นหมายถึงโครงสร้างต่างๆของวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ เครื่องใช้ คน สัตว์ และพืช มีลักษณะเป็นสามมิติ ได้แก่ ความกว้าง ความยาว ความหนา และความลึก เรามาดูตัวอย่างการนำเอารูปร่าง รูปทรง มาใช้ในงานทัศนศิลป์กันนะคะ ต่อมานะคะ ครูตุ๊กตาก็มีตัวอย่างผลงานรูปเรขาคณิตด้วยเทคนิคการดรออิ่งจากดินสอสีดำ โดยการใช้วิธีการนำเอารูปร่าง รูปทรง มาจัดองค์ประกอบให้ซ้อนกัน เพื่อให้เกิดระยะของภาพ มีการไล่น้ำหนักแสงเงา เข้ม กลาง และอ่อน เพื่อสร้างมิติของผลงาน ให้รู้สึกเป็นสามมิติดูเหมือนจริงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คือเรื่องของการนำเอาขนาดสัดส่วนมาใช้ในการสร้างงานทัศนศิลป์ เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์กันในร่างกายของมนุษย์และสัตว์ หรือจะเป็นการจัดองค์ประกอบเพื่อทำให้ภาพของเรานั้นมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น จากภาพตัวอย่างนะคะ คือการเขียนภาพหุ่นนิ่งที่จะต้องคำนึงถึงเรื่องของขนาด สัดส่วน และความสัมพันธ์ของภาพรวมในภาพ ทำให้ผลงานของเรานั้นมีความสวยงามมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คือการนำเอาแสงเงามาใช้ในการสร้างงานทัศนศิลป์ แสงเงาหมายถึง แสงที่ส่องกระทบวัตถุให้เกิดส่วนสว่างบริเวณที่แสงกระทบ และเกิดความมืดบริเวณที่ตรงกันข้าม ดังนั้นแสงเงาจึงมีความสัมพันธ์กัน ช่วยส่งเสริมให้ผลงานของเรามีมิติ ลึก มีระยะ ใกล้ ไกล และมีคุณค่าทางด้านความงามเหมือนจริง ดังนั้นจึงสามารถนำเอาแสงเงามาสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ที่หลากหลายรูปแบบ ไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูแสงเงาที่ถูกนำมาใช้ในการเขียนทัศนียภาพ เพื่อทำให้ภาพเกิดระยะ ใกล้ ไกล ของวัตถุ รวมถึงการใช้สี เพื่อทำให้เกิดน้ำหนักเข้มอ่อน ที่แทนค่าของแสงเงาในบรรยากาศ ซึ่งภาพที่ปรากฏออกมานั้นก็จะดูมีมิติและสมจริงยิ่งขึ้นค่ะ และเรื่องต่อมานะคะ นั่นก็คือเรื่องของสี สีจะหมายถึงลักษณะความเข้มของแสงที่ส่องมากระทบต่อตาเรา ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ และวิธีการนำเอาสีมาใช้ในการสร้างงานทัศนศิลป์นะคะ เช่น การใช้สีเพื่อแสดงความมีมิติ ความตื้น ความลึกของผลงาน หรือการใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึก และความเหมือนจริงในรูปแบบของงานทัศนศิลป์เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ คือการนำเอาที่ว่างมาใช้ในการสร้างงานทัศนศิลป์ ที่ว่าง หมายถึงพื้นที่ที่ล้อมรอบรูปร่างรูปทรง และระยะห่างระหว่างรูปร่างรูปทรง ก็จะทำให้รูปภาพของเรานั้นมีลักษณะปลอดโปร่ง สบายตา ดูแล้วไม่อึดอัด หรือทึบตันนั่นเองค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะ พื้นผิว หมายถึงลักษณะส่วนผิวของวัตถุที่เราสามารถมองเห็นสัมผัสจับต้องได้ เช่น ผิวมัน ด้าน หยาบ ละเอียด ขรุขระ ในงานจิตรกรรม งานประติมากรรม และงานสถาปัตยกรรม ที่มีลักษณะพื้นผิวให้เกิดความงามที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นวิธีการใช้ทัศนธาตุในการสร้างงานทัศนศิลป์ ไม่ว่าจะเป็นจุด เส้น สี รูปร่าง รูปทรง พื้นผิว พื้นที่ว่าง ขนาด สัดส่วน และแสงเงา ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการทำให้ผลงานทัศนศิลป์ของเรานั้นมีความสมบูรณ์ อีกทั้งยังทำให้เกิดความงาม และถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกได้ดี สำหรับวันนี้ครูตุ๊กตาขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ